สำหรับรายชื่อผู้ถือป้ายนะครับป้ายคู่หน้าขบวน นางสาวอรอุมาโถทองนะครับและนางสาวอภรช่วยทำครับ ป้ายพระบรมฉายาลักษณ์นางสาวสอนสวรรค์อินสมนึกนางสาวปานิสรารัตนะพุ่มเงินพุ่มทองเด็กหญิงวิริยาดีสอนเด็กหญิงจิราพรดีเสมอครับ สำหรับป้ายขบวนนางรำครับนางสาววาทิยาศรีพิมพ์ครับนางรำมีทั้งหมด41ท่านจาก5ชุมชนครับ
ป๋าสุดยอดมากนะครับ และก็มายิ้มเป้ยๆนะครับรอให้ตบรางวัลอยู่ก็คือท่านผอ.ราตรีมณีหัวนะครับท่านผอ.สิริรัตน์งามสง่าและก็ท่านผอ.วีรวรรณพวงพกาครับผม จบไป <laughs> พร้อมแล้วนะครับขอให้เกิดดีๆนอนดนๆทั้งกีบกีเบกคุณแหละ
วันหยุด มืออื่น
<laughs> เอาอย่างใช่ไหมพรุ่งนี้ใช่ไหม โอ้ย เด็กฟังเขาผากมาได้ไอ้จุดบังไฟ ผมกับผมมีความถนัดนะครับ3 2 1ไป
ขอรอยยิ้มหวานหวานเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ5ชุมชนของผมด้วยครั
เย
บ
้ คุณพี่สาครพานิชอยู่ไหนยกมาหน่อยโอ้ยประธานใหญ่โซนบุตรครับ คุณนายจินดาหุ่นทุ่มแนมก่อนมาแนะนำหนูนะ ท่านประธานสภานะครับเตรียมติ๊บไว้นะครับ อย่าว่าเพิ่นหมู่บ้านหลายเด้อครับหาหมู่บ้าน พี่นาหมู่11กับหมู่14เพิ่นสิแยกนะครับเป็นเอกเทศอีกหนึ่งทีมครับหนึ่งขบวน แม่บ้านประธานสภาแม่บ้านประธานสภาอยู่สายยกมือเนี่ย มารับทิปจากท่านปัญญาอุตุมเด้อ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลธาตุครับ กันเบ้าตอนนี้กับแมวเดือกเดือกผุนแล้ว
ฟ้อนไปเลยครับแดดอ่อนแล้วแดดอ่อนๆเราไม่รีบ
อย่าถกมือเร็วแม่อย่าถกมือเร็วเพิ่นสิหูว่าเฮาผิด <laughs> ผู้ใหญ่อภรแสงนวลอยู่ไหนยกมือหน่อย
ข่อยว่าท่านเห็นอยู่แม่ปกติต้องเห็นแล้วนะนี่
โบดอกนี้ ขันรถยืดจังหน่อยกับสีเลี้ยวเห็นอยู่ <laughs> ทีมงานขบวนนี้พร้อมจะให้เสียงกรี๊ดหรือยังครับ อย่าเฝ้าให้สักสอบก่อน
ข่อยว่าละตัว
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดตามขบวนนี้หน่อยครับ อันคือมีแต่เสียงของคนข้างๆ ดูจากความตั้งใจนะครับ ถ้าส่งเสียงนิดหน่อยอาจจะถ้ารำผิด แมนบอยอีเมชาลี
อันนี้นะครับ กว่าจะคัดสรรกว่าจะสับขาได้ถูกนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆต้องใช้เวลาในการซ้อมร่วมเดือน
ขอเสียงแม่มั่งแม่มั่งหมู่13โอ้ยบัวหารออกเสียงเกินกัน นางรำถ้าพร้อมจะให้เสียงและบอกด้วยนะครับส่งซิกแนลมา เอาตอนจบกันได้เดี๋ยวเนาะ
บ่ายคล้อยมาแล้วเริ่มเป็นสัญญาณที่ดีครับมีลมอ่อนๆครับพี่หมอ
หรือว่าฝนจะตก
ไม่ นะครับไม่แน่ ฝนฟ้าไม่ใช่อุปสรรคนะครับเป็นสิ่งที่เราจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะก็คือการ ขอฟ้าขอฝนนะครับ
ไอ้นางเอกหมอลำหมูสีมาเตยสดสว่าง คุณแม่บุญห่วง
เอายาวยาวยาวใส่ฝนป่ะนี่คือจะไหนนี่
เอาว่าละตัวสิเตยใส่ฝน
<laughs> ไม่ใช่อุปสรรคของนางรำนะครับ
ไม่หรอกครับลมอย่างเดียว อ่ะยิ้มแน่ยิ้มแน่ ขอรอยยิ้มเธอหน่อยจ้า
จักสีหิมจักสียิ้มมือจักสีไห้มือจักสีหัวอะไรแบบนี้ ลมมาเป็นสัญญาณที่ดีว่าเราไม่ร้อนแน่นอน
โอ้มีขนาดเดียวนี่แหละได้เต้นบ่ฮอน
โอ้ยคณะนี้ประสบผลสำเร็จ <laughs> ประสบผลสำเร็จในการจัดกิจกรรมด้วย
แม่นละเนาะ
ถือได้ว่าห้าหมู่นี้บรรลุวัตถุประสงค์อย่าให้แล้วก่อนให้แล้วก่อน โอ้ยคอยว่าหย่อนยายกวนแบกหาบอีหยังนี่แหละนี่
ผลงานสุดท้ายครับบั้งไฟแสน
ยายกวน เจ้าคือมาของใหญ่เถอะ
แม่บ้านผู้ใหญ่ บ้านแต่หมู่หกอยู่สายยกมือได้เลย ท่านผู้ใหญ่สมโพธิยอดเมืองครับต้องเก็บรางวัลแล้ว โอ้ท่านผู้ใหญ่สมโพธิไปบอลหนากองย่างแล้ว พี่น้องท่านผู้ชมด้านข้างมวลกับลูกมาฟอดมาย้อนน้ำกันได้ครับเด้อ อันบังไฟมูไหนนั่นแลนกราฟนั่น
เตรียมเอาไว้ขึ้นฐานในวันพรุ่งนี้เช้าครับเดี๋ยวขึ้นฐานไม่ทัน วันพรุ่งนี้รายงานตัวประจำฐานจุดกี่โมงครับพี่บอยครับ
10 นาฬิกาครับ4 โมงเช้า
4 โมงเช้านะครับรายงานตัวลงทะเบียน
ครับจุดถวายวัดทันทีนะครับไม่มียืดเยื้อเรื่องเวลาเพราะว่าเราจุดบวงสรวงครับ
โอ้ยบาดแต่บาดน้องพวกมวลคักนอ มันบ่ห่อนเด้เพิ่นว่าเฮ้ย อันไหนครับ
แต่เอียงมาฝากครับ
ฮะ ให้คะแนนแน่อาจจะไปอยู่ใส่เขาบ่ได้ประกวด
โอ้ <laughs> มานี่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 มีติบรางวัลอายุ
ให้คะแนนจากไหนกรรมการบ่มี
อันมานี่ครับมามีติบขึ้นมาเต็มไปที่มีติบรางวัลอายุมานี่มานี่ เอามานี่เลยจ้า <laughs> ไปดิเสีย
ต้องมอบเครดิตนะครับให้เครดิตกับขบวนนี้นะครับซึ่งเป็นขบวนที่
อันเจ้าไหน อันเจ้าไหนยังหาพ่อมาเนาะ
ท่านผู้นำต้องใช้ความ สามารถพอสมควรเพราะว่าหลายหมู่บ้านนะครับ ในการระดมทีมระดมกำลัง
โอ้
ทุกๆด้าน
อันผู้ใดพ่อเจ้าพ่อโรงเรียนเจ้าผู้ใดเนาะ
อะไร โอ้ยผลมันที่โต๊ะน้ำเจ้าอ้านี่ขึ้นเวทีนี่ละ
ผู้ใดพ่อโรงเรียนเจ้าเนี่ย คนแต่แว่นเลย อีหลีจี บ่แม่นพ่อโรงเรียนแม่ โอ้ยบ่ได้ติบ แววติบพ่อใหญ่เซเว่น ไปหาติบพ่อมาละเอาพ่อสิแบกไปตาโอ้ย ท่านหัวหน้าสำนักปลัด
ขันประท้วงกันแรงแล้วนี่เจ้า
เฮ้อ ไปหาผู้เซเว่น เอาจับไป พอครับผมเป็นหนักนะเนี่ย อันนี้คืออะไรครับ
เอาแล้วบาดนี้ อันนี้ก็เรียกคอย ประหลัดครับประหลัด
เอาไว้ทำอะไรครับ
แสดงออกถึงความอุดมสมบูรณ์
อันก้อนๆมันมีแค่ก้อนเดียว มันคือโบเกิง
อันนี้เขาเรียกอันนั้นเขาเรียกไข่รอน
มันก็มีทางเดียว
ทองแดง
เอาไปผมนักเดียว
ขอบคุณครับ เอาไปส่งแล้วที่หลับจะพอแบกไปส่งแล้วที่พี่บอย
โอ้ย กันผมแบกโค้ยเบิดมือผมคือสิ เอวหักเลยดิ นักหนัก <laughs> อันใหญ่จริง
มันหมานเด้อเด้อมันหมาน
ลงไหนบ่เอ้ย ลงไหน ลงไหนบ่เอ้ย
เอา
โอ้ย
<laughs> ว่าละตัว โอ้ย คอยจะพาหัวสั่งนั่นน่ะ สวัสดีครับเป็นความสนุกสนานนะครับความบันเทิงการละเล่นน่ารักน่ารัก นะครับให้พี่น้องเราได้รับชมรับฟังนะครับสุดยอดมากขอบใจจ้าขอบพระคุณมากครับที่ร่วมสนุกสนาน ไปแล้วครับพี่บอยครับ bye bye ยกมือขึ้น bye bye เป็นเครื่องหมายว่าน้องลาก่อน อำลาพาชาครับอันนี้เป็นขบวนที่7นะครับเป็นขบวนของชุมชนบ้านหนองบกหมู่4บ้านแต้หมู่6บ้านละม่วงหมู่11น้ำสร้างหมู่13โนนตาลหมู่14ครับ
ผู้ใหญ่ห้าชุมชนอยู่ในบ้านเนาะครับ ผู้ใหญ่อบอลนี่แล้วท่านผู้ใหญ่สมบูรณ์ยอดเมืองอยู่หน้ากลองยาวท่านผู้ใหญ่สุนทรท่านผู้ใหญ่บันทองอยู่หน้ากลองยาวครับ ผู้ใหญ่วิชัยอยู่ไหนเอ่ย
วัดธรรมวาสบ้านแต้ วัดทุ่งสามัคคีบ้านเหล่าม่วงโรงเรียนบ้านเหล่าม่วงโนนตาลโรงเรียนบ้านแต้หนองบกและโรงเรียนบ้านน้ำสร้างนางเภาบุรีรัตนาวิทยาครับ
ครับผม
bye bye ขอให้ท่านโชคดีไม่เจอฝนระหว่างทางนะครับ
ท่านผอ.ราตรีมณีหวนนะครับรอดมณีท่านผอ.สิริรัตน์นะครับ
โอ้คุณมุมมีเท่าเทียมดีครับเนาะ
ท่านผอ. วีรวัฒน์เอ้า
สวัสดีค่ะโอ้
มาตอนไหน
อันเดียวเดียวแบกไปแบกมาอยู่บ้านนี่
อัดหนักบ่หนักบ่
นั่นฮัลโหลฮัลโหล
หนักบ่ หนักมานี่มานี่มานี่ กันหนักขึ้นมานี่